แหมเมื่อกี้วันก็จะถือปีใหม่เมือง หรือว่าสงกรานต์แล้วใครที่ยังกึดเมนูกับข้าวหรือว่ากับแก้มยังมาออกก็ขอแนะนำนี่เลยนะครับส้าจิ้นควายว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆคนเหนือก็จะนิยมเอาจิ้นมาแปลงซ่าแปลงลาบสู่กันกินทำส้าจิ้นควายของคนเหนือนี่เนี่ยอย่างใดหรือว่าทำยังไง
ไบอกว่า การ
วันนี้ไอ้สุดหล่อก็จะมาทำเมื่อพอก่อนอื่นเราจะต้องมีจิ้นแล้วก็พริกลาบมันถึงจะทำได้พอได้จิ้นมาแล้วเราก็จะไปล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็เอามาซอยบางๆที่หั่นหั่นตอนนี้คนเหนือก็จะเรียกว่าผ้าตวบหรือว่าผ้าขี้ริ้วเป็นภาษากลางก็จะเรียกว่าสะใบนางที่หั่นตอนนี้คนเหนือก็จะเรียกว่าคันนาหรือว่าคันแทนาส่วนอันนี้ก็น่าจะฮู้จักกันหมดทุกคนนะครับก็คือตับนั่นเองนี่เราจะซ่าแบบดิบๆทุกอย่างเลยนะครับบ่มีการเอาไปลวกที่บะมักกินดิบถ้ายำเสร็จแล้วก็เอาไปคั่วหรือว่าเอาไปส้มน้ำมันก็ได้ของคนเหนือนี่เราจะใส่ผักไผ่หอมด้วน
ก่อน พอ และ ครับ และ ส่วน วัน ให้ แซ่
หรือว่าผักแพรวต้นหอมผักป้อม หรือว่าต้นหอมผักชีกับผักจีหรือว่าผักชีฝรั่งบางที่ก็จะฮ้องว่าผักชีใบเลื่อยก็เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกแต้หรือว่าพริกขี้หนูซอยและที่เรากินซ่าแล้วไปคบใส่นี่นะ
ลัก และ เวล
มันตึงยางคือสูตรนี้เราจะใส่หอมแดงซอยแล้วก็จักไคร้หรือว่าตะไคร้ซอยลงไปตัวนะครับ
สุด
มันตึงเข้ากันดีขนาดซอยจีนซอยผักมาเมินแล้วไอ้สุลอกก็บอกว่าขอแก้คาวเหียสักหน่อยเตอะคาวแล้วไอ้สุลอกก็อย่ามายำซ่าในกะละมังก็คือน้ำเพียที่เราต้มมาแล้วนะครับเราจะใส่เกลือลงไปก่อนตามด้วยพริกลาบที่ขาดมาได้เลยก็คือผงคอแห้งกาถ้วยแดงใส่นักลำนักใส่น้อยลำน้อยพริกลาบของคนเหนือนี่จะมีอยู่หลายแบบนะครับบอกว่าจะเป็นแบบผงแบบก้อนก็แล้วแต่ว่าบ้านไหนทำอย่างใดสูตรไผ่สูตรมันทุกอย่างลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากันแล้วก็ใส่ผักที่เราหั่นไว้เป็นบางตี้เปิ้นก็จะเอาจีนใส่ลงไปก่อนแล้วก็ใส่ผักมะลุนว่ามะลุนภาษากลางก็จะเรียกว่าทีหลังสุดหลอกก็บอกว่าสูตรนี้ที่เราใส่ผักลงไปก่อน
ซอย แก้ น้ำ และ พริก ใส่ ครับ คำ ไอ
มันจะมีความหอมของผัก
ก็แล้ว
แต่ว่าสูตรไผ่สูตรมันมันก็กินเหมือนกันได้หมดจีนลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากันแล้วก็ใส่พริกแต้หรือว่าพริกขี้หนูซอยก็จักไคร้หรือว่าตะไคร้ซอยแล้วก็หอมแดงซอยบ้านไหนทำซ่าสูตรอีพ่องคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนี่เราจะใช้เครื่องแบบเน้นๆนะครับเวลาที่เราไปคบหรือว่าเคี้ยวใส่มันจะมีความอร่อยมากๆใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากันแถมกำย้ำนะครับเราจะต้องโกนให้มันเข้าๆกันที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าการทำซ่าเราจะต้องซอยแบบบางๆ
ใส่ และ มี สูตร พอ อย่าง
เวลาเรามายำมันจะได้เข้าในตัวเนื้อเข้ากันแล้วก็มาจิ้มพอว่ารสชาติมันเป็นอย่างใดไผ่มักเผ็ดมักเค็มมักขมอย่างใดก็แท่งเอารับใครที่บักกินดิบก็ตั้งน้ำมันให้ฮ้อนๆแล้วก็เอาหอมขาวเข้าไปเจียวแล้วก็เอาซ่าเข้าส้มสักหนึ่งนาทีกับปอนะครับมันตึงหวานจวกกันแล้วนี่ก็เสร็จแล้วนะครับส้าจิ้นควายแบบเหนือนี่เราจะเน้นเครื่องนักๆนะครับเวลาที่เราไปกินหรือว่าไปเคี้ยวใส่มันจะมีความอร่อยมากๆที่มักซ่าสูตรนี้ปีใหม่เมืองหรือว่าสงกรานต์นี้ต้องจัดแล้วครับมากินข้าวตัวกันส้าจิ้นควายเผ็ดๆของผมมันตึงอย่างคือ
โกน สำ ส้ม แค่ สูตร ไทย มา